Capitalism: Better business for good life.
Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวค่ะ คำว่า new normal หรือความปกติรูปแบบใหม่นะคะคำคำนี้เป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยนะคะในช่วงระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะ คำว่า new normal เนี่ยจริงๆแล้วมันก็หมายถึงคำนี้ค่ะเป็นคำที่อธิบายถึงพฤติกรรมนะคะที่เราทำกันอยู่เป็นประจำจนตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะตัวอย่างเช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องเดินออกนอกบ้านนะคะหรือว่าการบีบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหลังจากที่เราสัมผัสสิ่งของต่างๆมีอะไรอีกล่ะมีการใส่ถุงมือทุกครั้งที่เราจะต้องไปตักอาหารตามไลน์บุฟเฟ่นะคะหรือแม้แต่กระทั่งการใช้ข้อศอกค่ะในการกดแป้นตัวเลขนะคะบนลิฟต์ค่ะสิ่งเหล่านี้ก็เป็น new normal นะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบดีค่ะก็คือพฤติกรรม new normal ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ รัฐบาลในหลายๆประเทศเลยค่ะคุณฟังก็ออกมาตรการต่างๆนะคะในการรับมือกับโควิด -19 ตัวอย่างเช่น มาตรการการ social distancing นะคะการรักษาระยะห่างทางสังคมมีการจำกัดจำนวนคนตามร้านค้าหรือว่าตามร้านอาหารต่างๆนะคะ มีอะไรอีกล่ะมี ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังจำได้ช่วงที่มีการระบาดโควิดแบบเข้มๆเลยนะคะก็รัฐบาลหลายๆประเทศก็มีการประกาศล็อกดาวน์พื้นที่ล็อกดาวน์ประเทศมีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะก็คือกำหนดระยะเวลาเพื่อที่จะไม่ให้คนเนี่ยไปรวมกลุ่มสังสรรค์กันนะคะ ทั้งหมดที่เชอรี่พูดมาเนี่ยค่ะก็ ส่งผลกระทบโดยตรงค่ะคุณผู้ฟังต่อพฤติกรรมการรับประทานอาหารของคนค่ะ จากเดิมนะคะที่เราอาจจะอยากสมมุติว่าเราเลิกงานแล้วเราอาจจะอยากไปรับประทานข้าวนอกบ้านก็ถ้าเกิดมันมีเคอร์ฟิวด้วยเนาะอันไหนจะมี work from home อีกก็อาจจะหลีกเลี่ยงการทานอาหารนอกบ้านค่ะก็อาจจะกินข้าวในบ้านมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเองค่ะร้านอาหารก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ไปเต็มๆอย่างแน่นอนนะคะ เมื่อร้านอาหารได้รับผลกระทบจริงๆมันก็หนีไม่พ้นนะคะคุณผู้ฟังก็ ร้านที่ขายวัตถุดิบส่งให้กับร้านอาหารก็ต้องได้รับผลกระทบนี้เช่นกันค่ะรวมไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ตรงนี้ค่ะ พักตรงนี้สักครู่นะคะขอแวะมาพูดถึงเรื่องของญี่ปุ่นแป๊บนึงค่ะคุณผู้ฟังถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงญี่ปุ่นนะคะหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงลิสต์มาได้เลยค่ะยาวมากอย่างเช่นเทคโนโลยีนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะรวมไปถึงอะไรอีกล่ะ คุณหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงอย่างคุณโจบงโก้เขาก็อาจจะคิดถึงการ์ตูนไหมคะหรือว่า One Piece เป็นต้นนะคะมังงะนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะคุณผู้ฟังก็อธิบายความเป็นญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าอีกอย่างนึงที่ถ้าเราพูดถึงญี่ปุ่นแล้วเราก็จะต้องคิดถึงแน่นอนก็คือต้องคิดถึงอาหารของเขานะคะระหว่างที่เชอรี่พูดอยู่เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะ list รายชื่ออาหารญี่ปุ่นที่ทุกคนชอบอยู่ในใจแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนอาหารญี่ปุ่นนะคะ list มาได้เป็นร้อยชื่อแน่นอนและหนึ่งในรายการอาหารญี่ปุ่นที่ทุกคนชอบเนี่ยเชอรี่เชื่อว่าจะต้องมีชื่อของเมนูนี้อยู่ค่ะนั่นก็คือซาชิมิค่ะคุณผู้ฟัง ซาชิมิเนี่ยโดยปกติแล้วคนไทยเราหลายๆคนค่ะก็มักจะเรียกซาชิมิกันแบบติดปากนะคะว่าปลาดิบ ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าซาชิมิเนี่ยจริงๆมันแปลว่าเป็น อาหารจานดิบที่สไลด์ให้บางแบบพอดีคำนะคะไม่บางเกินไปอาจจะไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปแล้วก็กินได้เลยนะคะ ซาชิมิเนี่ยจริงๆมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เป็นเนื้อปลาเท่านั้นนะคะอาหารหลายๆอย่างก็สามารถทำเป็นซาชิมิได้ตัวอย่างเช่นเนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึก เนื้อวัวค่ะอันที่ไม่ใช่ซีฟู้ดก็ทำซาชิมิได้เช่นกันนะอย่างเช่นเนื้อวัวมีอะไรกันมีเนื้อม้ามีเนื้อกวางเป็นต้นนะคะเราก็มาทำเป็นซาชิมิได้เช่นกันค่ะแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะคะในประเทศไทยเราก็มักจะนิยมทานอะไรที่มันดิบๆเนี่ยเนื้อดิบๆเนี่ยก็เรามักจะนิยมทานเป็นปลาดิบซะมากกว่าเราก็จึงเรียกกันติดปากนะคะว่าซาชิมิก็คือเท่ากับปลาดิบนะคะจริงๆแล้วมันก็วาไรตี้แล้วก็หลากหลายมากกว่านั้นนะคะ ประเทศญี่ปุ่นกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้รับสมญานามว่าเป็นดินแดนแห่งปลาดิบนะคะดูได้จากสถิติค่ะคุณผู้ฟังปี 2010 นะคะเขามีการเก็บสถิติมาค่ะว่ามีการซื้อขายปลาทูน่าสดๆนะคะในตลาดปลาของญี่ปุ่นประเทศเดียวนะคะ มากถึง 300,000 ถึง 400,000 ตันค่ะต่อปีอันนี้แค่ญี่ปุ่นเจ้าเดียวนะคะประเทศเดียวเท่านั้น ฟังจริงๆจำนวนมันก็เยอะแล้วเนาะ 300,000 ถึง 400,000 ตันแต่เราไปดูตลาดการซื้อขายปลาทูน่าสดๆทั่วโลกดีกว่าค่ะว่าเขาซื้อขายกันเยอะแค่ไหนเขาบอกว่าตลาดการซื้อขายปลาทูน่าทั่วโลกเนี่ยเมื่อเอามารวมกันแล้วนะคะในปีนั้นเนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 60,000 ถึง 100,000 ตันต่อปีเท่ากับว่าการซื้อขายปลาทูน่าที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะเทียบกับประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวนี่คือยังไม่ได้เลยนะคะคือ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ชื่นชอบการรับประทานปลาดิบแล้วก็ชอบกินปลาเป็นอย่างมากค่ะ แต่ว่าอย่างที่เชลี่เกริ่นไปข้างต้นเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปมีพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไปคนออกไปกินร้านอาหารก็น้อยลงนะคะ กระทรวงนี้ค่ะ MAFF ชื่อเต็มๆนะคะก็คือ Ministry of Agriculture Forestry and Fisheries ของญี่ปุ่นค่ะ กระทรวงนี้ไปเก็บสถิติมาค่ะ สรุปสถิติได้ว่า คนรับประทานอาหารทะเลแล้วก็ปลาเนี่ยน้อยลงหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ เปรียบเทียบนะคะเขาบอกว่าในปี 2001 คนญี่ปุ่นกินอาหารทะเลแล้วก็กินปลาเนี่ยนะคะ เฉลี่ยแล้วต่อคนต่อปีตกอยู่ที่ 40.2 กิโลกรัมต่อคนต่อปี คือรับประทานกันหนักมาก ชอบปลามากๆ ชอบอาหารทะเลมากๆนะคะ แต่ในปี 2019 ค่ะคุณผู้ฟัง ปีที่เริ่มมีการระบาดของโควิด -19 คนญี่ปุ่นเนี่ยรับประทานปลากันอยู่ที่รับประทานซีฟู้ดนะคะอยู่ที่ 23.8 กิโลกรัมต่อคนต่อปี ก็คือจาก 40 กิโลกรัมลดมาเหลือประมาณ 20 กว่ากิโลกรัมก็คือลดลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีนัยสำคัญอยู่นะคะMAFF เขาก็สำรวจต่อไปค่ะ เห็นสถิติดังนั้นเขาสำรวจว่าเอ๊ะแล้วคือจริงๆแล้วที่กินซีฟู้ดน้อยลง กินปลาน้อยลงนี่คือยังอยากจะกินปลากันอยู่หรือเปล่าหรือยังไงคะเหตุผลที่รับประทานปลากันน้อยลงนี่คืออะไรนะคะ ไปทำ survey ต่อ ผล survey ออกมาค่ะ ก็คือปรากฏว่าเขาบอกจริงๆคนญี่ปุ่นก็ยังอยากกินปลาเยอะอยู่นะคะ ยังชอบปลาอยู่ เพียงแต่ว่ามี2เหตุผลหลักๆค่ะ ที่ทำให้เขา รับประทานซีฟู้ดน้อยลง แล้วก็กินปลาน้อยลงเหตุผลข้อที่1เขาบอกว่า ราคาค่ะ ราคาแพง ข้อที่2ก็คือเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าการตระเตรียมหรือว่าการหาวัตถุดิบที่จะมา กินมาทำเนี่ย มันมีความยุ่งยากเขาก็เลยว่าไม่กินดีกว่า ไปกินอย่างอื่นดีกว่า อันนี้คือเราพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะเขายังบอกว่าการตระเตรียมหรือว่าการหาวัตถุดิบมันรู้สึกว่ามันยุ่งยากเขาก็เลยไม่ทำค่ะ ทีนี้ วันนี้ Bon Appétit และเชอรี่ค่ะ ก็เลยจะเล่าถึงพระเอกของงานค่ะ พระเอกของหนังเรื่องนี้เลยถ้านี่คือภาพยนตร์นะพระเอกของเรื่องนี้ค่ะ ที่จะมาแก้ปัญหาให้กับทุกคนแก้ปัญหาให้กับคนญี่ปุ่นที่ยังอยากจะกินปลาอยู่ในราคาที่ เขาถึงง่ายมากขึ้นนะคะ ราคาไม่แพงมากแล้วก็จัดหาได้ง่ายนะคะ และพระเอกของเราคนนั้นก็คือตู้กดซาชิมิค่ะทุกคน ตู้กดซาชิมิของเรานะคะ ก็คือ มาจากจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตู้กดซาชิมิเนี่ยมาจากร้านขายปลาค่ะ ที่ชื่อว่า Ohguchi Suisan ในตลาดโอมิโจเมืองคานาซาวะ อยู่ที่จังหวัดอิชิคาวะของประเทศญี่ปุ่นนะคะ จริงๆแล้วค่ะ ตู้กดปลาอย่างที่บอกนะคะว่าก็คือมาจากร้านขายปลาคือร้านโอกุชินะคะ ร้านขายปลาโอกุชิที่ตั้งอยู่ในตลาดโอมิโจเนี่ยก็โอ้โหเป็นร้านขายปลาที่มีทั้งปลามีเนื้อ ซีฟู้ดเยอะแยะมากมาย มีกุ้งมีปลาหมึกมีอะไรต่างๆที่คุณจะจินตนาการได้นะคะว่าซีฟู้ดของญี่ปุ่นเขาขายอะไรกัน ร้านโอกุชิเนี่ยก็ขายทั้งหมดนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าช่วงโควิด -19 ก็อย่างที่บอกนะคะก็มี แบบคนออกจากบ้านน้อยลง ร้านอาหารขายได้น้อยลง ทีนี้เขาก็เลยคิดไอเดียว่าโอเค ลองตั้งเจ้าตู้กดซาชิมิขึ้นมาซะดีกว่านะคะตั้งลงไปตรงที่ในตลาดโอมิโจนี่แหละ ใกล้ๆกับร้านขายปลา โอกุชินะคะ เพราะฉะนั้น ความสดคุณภาพของซาชิมิที่ออกมาจากตู้กดซาชิมินี้ก็คือได้รับการการันตีแน่นอนค่ะจากร้านขายปลาโอกุชินะคะคำถามสำคัญค่ะคุณผู้ฟัง ไม่รู้คุณผู้ฟังสงสัยหรือเปล่าแต่เชอรี่เองก็สงสัยนะคะหลังจากที่อ่านข่าวนี้ลี่ก็สงสัยว่า ถ้าเกิดว่าเราเดินไปอีกแค่ไม่กี่ก้าวแล้วเราเจอร้านขายปลาแล้วเราจะกด ซาชิมิจากตู้กดซาชิมินี้ทำไมคะเราก็เดินไปที่ร้านขายปลาเลยก็ได้นี่นาใช่ไหมคะ อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ฟังก็คือ ตู้กดซาชิมิเนี่ยมันเป็นตู้กดเนาะมันก็ลดการสัมผัสมันก็เราสามารถรักษาระยะห่างได้นะคะแถมมันเปิดตลอด24ชั่วโมงด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ทีนี้เราก็อยากจะรู้กันแล้วเนอะว่าแล้วเจ้าตู้กดซาชิมินี้มันขายดีหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่า ตั้งแต่ มีการตั้งตู้กดซาชิมินี้ขึ้นมานะคะในเดือนมิถุนายนปี2022ก็คือประมาณเดือนที่แล้วนี่เองนี่แหละนะคะ ก็ขายหมดทุกวันค่ะแถมจะต้องเติมของด้วยเติมสต็อกวันละ2รอบนะคะคือ 9:00 น.กับบ่าย 3 โมงค่ะ เชอรี่บอกว่าราคามิตรภาพใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกเอาไว้ว่าราคาเข้าถึงง่ายนะคะมาดูราคากันดีกว่าค่ะว่าเขาขายกันที่ราคาเท่าไหร่นะคะในตู้กดซาชิมิอันนี้คุณฟังสามารถเลือกได้นะคะว่า คุณฟังอยากจะกินซาชิมิแบบเป็นปลาดิบอย่างเดียวเลยหรือว่าอยากจะกินซาชิมิแบบเป็นปลาดิบกับปลาหมึก หรือว่าในถาดนึงเนี่ยคุณอยากจะกินแบบเป็นปลาดิบแล้วก็เป็นกุ้งหรืออยากจะเป็นแบบคอมโบเลยค่ะก็คือเป็นทั้งปลาดิบเป็นกุ้งแล้วก็เป็นปลาหมึกนะคะก็ได้เช่นกันขายอยู่ที่ถาดละ500เยนค่ะคุณผู้ฟัง500เยนคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะเชอรี่ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะคิดมาให้นะคะ500เยนคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ129บาทค่ะ ราคาแบบเข้าถึงง่ายมากๆนี่บอกมิตรภาพมากๆสำหรับ ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็คือ129บาทคุณก็สามารถได้ปลาดิบ1ถาดกลับบ้านไปแล้วค่ะผู้อำนวยการของร้านขายปลาร้านนี้นะคะที่เป็นคนตั้งต้นมีการทำตู้กดซาชิมินี้มาตั้งขายที่ตลาดโอมิโจเนี่ยค่ะผู้อำนวยการของร้านนะคะคือคุณมาซารุ อารากิเขาก็บอกเอาไว้ว่าจริงๆแล้วความตั้งใจเดิมจากที่จะเอาตู้กดซาชิมิเนี้ยมาตั้งวางขายเนี่ยเขาบอกว่าตั้งใจอยากจะทำมาเพื่อขายลูกค้า2กลุ่มด้วยกันค่ะคุณผู้ฟังกลุ่มที่1ก็คือนักท่องเที่ยวค่ะที่มาเที่ยวแถวๆนี้แล้วก็อาจจะพักแรมที่อยู่แถวๆตลาดปลาตรงนี้นะคะแล้วก็ตอนกลางคืนสมมติเกิดหิวขึ้นมาก็มากดซาชิมิกินได้จากตู้นี้และกลุ่มที่2คุณนะคะกลุ่มที่2ค่ะก็คือพนักงานออฟฟิศค่ะ เลิกงานมา 5-6 โมงเย็นหรือทุ่มนึงกว่าจะกลับมาถึงบ้านร้านปลาปิดแล้วแน่นอนนะคะก็คุณไม่สามารถกินซาชิมิได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเจ้าตู้กดนี้ที่อย่างที่เชอรี่บอกค่ะว่าเปิดขายตลอด24ชั่วโมงคุณก็สามารถกดกินซาชิมิได้ตลอดเวลานะคะ24ชั่วโมง365วันต่อปีค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องมาดูกันต่อไปค่ะคุณผู้ฟังว่า ในประเทศญี่ปุ่นประเทศนี้นะคะประเทศที่มีตู้กดอัตโนมัติมากถึง 5,500,000 เครื่องต่อไปเขาจะทำเครื่องกดอัตโนมัติที่มีอาหารอะไรออกมาเซอร์ไพรส์เราอีกหรือไม่ค่ะ ฝากติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับธุรกิจรอบครัวได้ในรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวทุกวันพฤหัสบดีจากทุกช่องทางของ Salmon Podcast และ Capital สำหรับวันนี้ Bon Appétit ค่ะ